บุพการีเริ่มสนใจในธรรม กำลังฝึกสมาธิ จากการเชื่อเพื่อนวัยเดียวกัน ผมจึง เช็คโดยการคุยกับเพื่อนบุพการี มีแนวทางเน้นปฏิบัติ ไม่ให้หลงนิมิตผมสบายใจ แล้วผมต้องทำอะไรต่อไหม ใจนิ่งรู้สึกได้ เป็นส่วนให้ถึงธรรม ต้องทำอะไรธรรมดาเนี่ยแหละนะ จะไปรู้สึกอะไร <laughs> จะไปรู้สึก ภูมิใจในตัวเองเหรอที่ทำให้เขาเข้าทางธรรมอย่างเงี้ยเหรอ ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นนะครับ ก็เขาจะทำได้หรือไม่ได้เข้าทางธรรมหรือไม่ทำมันก็อยู่ที่ตัวเขานะ อยู่ที่วาสนาในการปฏิบัติของเขาเงี้ยแหละ ถ้าเขาหลงทางอยู่ยังมีกรรมอยู่ต่อให้เราไปพูดแทบตายเขาก็ไม่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาก็ก็มาเองนะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ช่างนะ อย่างครูบาอาจารย์ทั้งหลายไม่ได้สนใจนะ ลูกศิษย์ใครจะมาเข้าทางธรรมหรือไม่เข้าทางธรรมเนี่ยใครจะมาศรัทธาหรือไม่ศรัทธาไม่ได้สนใจเลยนะ เพราะว่าสิ่งนั้นคือบุญวาสนาที่ได้ทำร่วมกันมาครับ ก็เลยมาฟังธรรมกันรู้เรื่องเงี้ยนะ ก็เลยมาขอฝึกขอปฏิบัติเป็นศิษย์อาจารย์กันอย่างเงี้ยนะ ก็มันถึงเวลานะครับ ถึงถึงจะได้ทำแบบนั้นนะ ก็ไม่ได้ติดตามผลงานนะ <laughs> ท่านจะเอามุมมองแบบครูบาอาจารย์ไม่ได้สนใจเลยนะ ใครจะมาใครจะไปก็แล้วแต่แล้วแต่เขา ถ้าเขามีบุญวาสนากับเราเขาก็อยู่กับเรานะครับ ถ้าเขาไม่มีเขาก็จะไปนะ ก็ไม่ได้จะรั้งอะไรไว้เลยนะ ผมก็บอก ผมได้แค่นี้แหละ ผมมีธรรมะแค่นี้ของผมเนี่ยแหละ ถ้า ถ้าเห็นว่าผมไม่เก่งก็ไปหาท่านอื่นก็ได้นะ ผมก็แนะนำใช่ไหม หลวงตาสินทรัพย์พระอาจารย์ตะวันครูบาฉายแม่ชีเติ้ลไปเฮ้อะนะ ไม่ได้จะรั้งใครไป <laughs> ก็แล้วแต่นะของแบบนี้อยู่ที่บุญวาสนานะครับ ไม่ได้บังคับกันนะ เราต้องค้นหาอาจารย์ที่ถอนสุขจริตกับเราค่ะ จะสำเร็จเร็วขึ้น อืมก็แล้วแต่ครับถ้าจะลงใจก็ได้หมดก็ได้หมด แต่ครูบาอาจารย์ในสอนในทางสายกลางก็ก็สอนถูกแล้วนะ ก็อยู่ที่เราด้วยนะ <laughs> เราฝึกมากแค่ไหนเงี้ยเราเชื่อฟังคำสั่งสอนไหมเนี่ยท่านสอนแบบนี้แบบนี้ ถ้าเรายังทำอยู่เนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องแล้วใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ละ ท่านสอนว่าอย่าไปทำแต่เรายังทำอยู่เงี้ย ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะ <laughs> เกี่ยวกับตัวเรามากกว่าอย่างนี้นะ สงสัยมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะทำไมต้องมี ธรณีประตูและห้ามเหยียบคะ ก็มีไว้เพื่อให้การมีสตินะครับ มีเพื่อให้เรามีสติเฉยๆนะ ก็เป็นสิ่งเล็กน้อยภายในบ้านนะครับ บ้านสมัยก่อนเขาจะมีธรณีประตูใช่ไหม ก็จะให้เดินข้ามนะครับ ให้เรามีสติทุกครั้งที่เข้าออกบ้านนั่นแหละ ก็เป็นสกุศโลบายของคนโบราณนะครับ ที่ทำกันนะ อย่างมีวัดวัดหนึ่งนะที่ท่านทำประตูประตูทางเข้ากุฏิแปลกๆนะผมจำชื่อไม่ได้ละ ก็ท่านก็จะมีธรณีประตูข้ามนะแล้วก็จะมีคาน คานแบบ ละเกะละกะมากเลยอะตอนที่เราเดินเข้ากุฏิท่านมาทางกุฏิท่านเราก็ต้องเดินข้ามธรณีประตูแล้วก็แบบ หลบคานอะเดินก้มแล้วก็หลบคานอย่างเงี้ยเป็นก็ ท่านสอนให้มีสตินะในการ เดิน <laughs> แล้วก็ให้ระวังสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็เป็นกุศโลบายของท่านนั่นแหละ ธรณีประตูก็มีไปเพื่อสิ่งนี้นะครับ เดินออกบ้านก็ก้าวข้ามธรณีประตูแล้วก็รู้ละรู้ว่าว่าต้อง เอ่อก้าวข้ามก็จะมีสติไงกลับเข้าบ้านมาก็ ก็ต้องเดินเข้าอย่างเงี้ยนะก็เป็นกุศโลบายของคนโบราณนะครับ นะหายสงสัยหรือยัง <laughs> สงสัยมากี่ปีละ